สวัสดีครับ เอากล้วยทอดจ้ะ ตรงไหนดี
เอาไม้ทับหรือยัง
<laughs>
จะหล่นอีก
เอาตรงไหนเอ่ย
ไม้หล่นอยู่ข้างใน
ไม้หล่นเหรอ
พลาสติก เลยหล่นน้ำเลย
อ๋อ เดี๋ยวจัดก่อนจัดก่อน เขาบอกว่าให้สังเกตถ้ากางร่มแปลว่าขาย
เออใช่
<laughs>
ใช่ใช่
เฮ้ย
ยายอยากจะปอกอันเนี้ยให้ชิมเนี่ยสอยแล้วหล่นปักตะกร้อ
อะไรอะมันคืออะไรอันนั้น
แดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิมันเป็นมะม่วงมันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มะม่วง กินสุก แต่กินดิบก็ได้นี่น่ะสุกปากตะกร้อทั้งนั้นเลยสอยเมื่อเช้านี้
อ๋อกินสุกเหรอครับ อ๋อ
เนี่ยร่างกายก็ไม่ค่อยดีเลยเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ไง
จ้า อืมครับผม
มันเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้
อืมใส่ถุงน่ารักเชียว นี่คุณยายทำแค่นี้เหรอวันหนึ่ง
ไม่ไม่เดี๋ยวหมดแล้วกลับไปทอดใหม่
เดี๋ยวกลับไปเอาอีก อ๋อกลับไปทอดใหม่
ใช่
โอเคครับ เขียวมรกตเหรอฮะ
เขียวมรกต
อ๋อเป็นมะม่วงมันใช่ไหมฮะเขียวมรกตเนี่ย
มันแต่มันไม่มันเหมือนมันขุนศรีนะ
อ่าฮะ
มันแบบ เปรี้ยวนิดนิด
เอาเหรอ มันแบบเปรี้ยวมีผมเอา
แบบว่ามันขุนศรีมันจะ
จ๋า
มันหวาน อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สุกปากตะกร้อสอยเมื่อเช้านี้
อ๋อเอาเหรอเพิ่งสอยเมื่อเช้าเลย
ใช่
ปาตะกร้อจัดมาเลย
50 บาท
เอานั่นแหละเอาด้วย
โลกะขีดหนึ่ง
ได้เลยอ่ะขึ้นมา
อ่ะ
เอาล่ะค่าเสียหายทั้งหมดมีอันนี้ด้วยแล้วเขียวมรกตล่ะ
ใส่ใส่ ใส่ เขียวมรกตมีใหญ่สุดลูกละ35
อ่าอันนี้สุกปาตะกร้อป่ะหรือต้องรอ
ไม่ไม่
ต้อง
กินได้เลยจิ้มน้ำปลาหวานก็ได้
อ๋อได้ครับ
ยายอยากจะปอก
เอา
ชิมไงเรื่องของเรื่อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่ลูกค้ารออยู่ข้างๆอ่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกค้ารอ
ใส่ใส่รวม5ถุงเลยหรือใส่สอง
จ๋า ใส่รวมไปเลยใส่รวมไปเลยใส่รวมไปเลย เดี๋ยวผมไปแยกเอาเอง
คือยายอยากให้ชิมจะได้รู้รสชาติ
จ้า
ว่าเป็นยังไง
เอาละ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ่าแล้วก็เขียวเขียวมรกต
เอาร่มกลางก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้น้องเขาเลยครับ
<laughs> เลยก็ได้ค่ะ หนูเอากล้วยทอด20แล้วก็
<laughs>
กล้วยหวีหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวผมวันนี้ไปหลบฝนกันนะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวมาแป๊บนึง